สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่แบบรถซิ่งไทยแลนด์นะครับผม ช่วงนี้ผมก็ห่างหายไปนานเลยนะครับผม สำหรับการทำคลิปนะครับ แล้วต่อไปนี้เดี๋ยวผมก็จะพยายามกลับมาทำบ่อยๆแล้วนะครับผมเพราะว่าช่วง อาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือแบบอาจจะไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ แต่หลังจากนี้ก็จะพยายามกลับมาทำลงแบบปกติให้ได้เป็นปกติมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าช่วงหลังๆวันนี้ผมรู้สึกว่าตัวผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างแบบ เริ่มขี้เกียจในการทำคลิปแล้ว <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ทำด้วยแหละนะครับผม มาทุกคนครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผม แมพรถซิ่งไทยแลนด์นะครับผมเหมือนจะมีรถเข้ามาใหม่นะครับผม2คันหรือเปล่านะครับผมเท่าที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะมี กระบะคันนี้นะครับผมกระบะแต่งเป็นมูลนิธินะครับผมอาสาสมัครมูลนิธิปอแต็กตึงนะครับผมเป็นอาสานะครับเป็นรถอาสามูลนิธินะครับผมต้องเรียกให้ถูกด้วยนะครับ ก็จะเป็นรถมูลนิธิแบบแต่งซิ่งนะครับผม เอาไว้วิ่งรับส่งผู้บาดเจ็บนะครับผมวิ่งแบบส่งทันใจนะครับก็คือทันไม่ทันยังไงก็เดี๋ยวดูที่เครื่องยนต์เอาละกันนะครับผมนะเปิดฝากระโปรงมาดู นี่ คือแบบจะทันใจสักแค่ไหนดูเทอร์โบไว้ก่อนนะครับเทอร์โบ ถึงจะเป็นแค่ซิงเกิลเทอร์โบนะครับแต่ดูโอ้โหเทอร์โบเป็นลูกใหญ่มากอยู่นะครับ คือไอ้ลูกเทอร์โบไม่เท่าไหร่นะไอ้ปากเทอร์โบตรงเนี้ย ปากไออากาศตรงนี้ก็คือแบบใหญ่มากเลยนะครับผมส่งผู้บาดเจ็บได้แบบรวดเร็วทันใจจริงๆนะครับผมคันนี้ เนี่ยพอสามารถเปิดประตูได้สามารถเปิดฝากระโปรงได้สามารถเปิดท้ายได้แล้วก็มีนี่รถเข็นผู้ป่วยอยู่ที่ด้านหลังด้วยนะครับผม เอาไว้ไม่ใช่ผู้ป่วยสิเขาเรียกว่าเป็นผู้บาดเจ็บ รถเข็นผู้บาดเจ็บรถยกผู้บาดเจ็บนะครับผม ก็เอาไว้ยกสำหรับผู้บาดเจ็บได้นะครับผมแล้วก็จะมีคันนึงนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ รถตู้มูลนิธินะครับเราลองสปอนออกมาก่อนแล้วกัน นี่ อันนี้จะเป็นรถตู้นะครับผมนี่ ambulance นะครับผมสวยๆเท่ๆไปใส่ล้อเลด้วยนะครับล้อเลสีขาว โอ้ค่อนข้างเท่ค่อนข้างเฟี้ยวเลยนะเอาจริง ใครมาเบิ้ลรถอะไรอยู่ตรงนั้นวะเนี่ยโอ้ถามจริงเถอะนะครับผมคลิปนี้เนี่ยคือผมแต่งตัวละครมาเป็นแบบว่าใส่เสื้อมูลนิธิกู้ภัยมาด้วยเลยครับผมดูเห็นไหม เสื้อมูลนิธินะครับเนี่ย นะครับตอนแรกหาไม่เจอไงตอนแรกว่าจะไปหาพวกแบบเสื้อพยาบาลแบบเสื้อหมอมาใส่อะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบ ไม่เจอไงก็เลยแบบ จำได้ว่าเคยซื้อเสื้อมูลนิธิไปก็เลยเอาเสื้อมูลนิธินี่แหละมาใส่มันก็เข้ากันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นรถมูลนิธินะเข้ากันอยู่แล้ว นะครับแต่ผมให้ท่านผู้ชมดูอีกก่อนว่ามีรถคันอื่นเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับผม ไม่มีแล้วนะครับผมไม่น่าจะมีแล้วนะครับน่าจะมีแค่รถ มูลนิธิ2คัน รถมอเตอร์ไซค์นี่ก็น่าจะหน้าตาเหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยเล่นมากันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมนี่ฮะก็ปกติเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ แล้วเหมือนว่าผมจะเห็น บริษัทเคอรี่แวบๆมั้งผมขับรถผ่านตอนแรกนะครับผมที่ผมเข้ามาลอง เล่นดูก่อนหน้านี้นะครับผมเจอ บริษัทเคอรี่นะครับผมเฮ้ยแต่ผมยังไม่รู้เลยว่ามันสามารถทำงานอะไรได้หรือเปล่านะครับผม ถ้ามันทำงานได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โคตรแจ่มเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูรีวิวรถมูลนิธิกันสักหน่อย แต่ผมไม่รู้วิธีการเปิดหวอด้านบนนะครับผม มันเปิดหวอด้านบนยังไงนะ ไม่ใช่หมายถึงว่าเปิดไฟด้านบนหลังคาตรงเนี้ย มันเปิดยังไงเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมกดตัว L เลย light เอ๊ะ อ๋อ ตัว L เหมือนจะเป็นการเปิดไฟเฉยๆแต่เปิดไฟบนหัวเนี่ย Headlight เหรอต้องกดค้างไหม เป็นเสียงแต่ ตัว J ตัว K ไม่เห็นมีไฟอะไรขึ้นเลยนะครับผม น่าจะเปิดไม่ได้หรือเปล่า โอเคไม่เป็นไรช่างมันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูความแรงรถมูลนิธิกันสักหน่อยนะครับผมว่า สมกับเป็นรถมูลนิธิจริงหรือเปล่านะครับผมจะวิ่งได้สักแค่ไหนกันเชียวจะแรงจริงหรือเปล่านะ มาลองดูกัน โอ้โห แค่ขวดนี้ก็น่าจะกินขาดแล้วขวดดำมาสักไกลเลยนะครับผม ดูดิ โอ้โหอย่างที่ ปิด traction control นะครับผม ออกตัวแบบรถแดกมันต้องปิด traction control 3 2 1โอ้โห โอ้โหรอบมาเร็วกัดรอบมาเร็วกัดอะไรวะรอบมาเร็วจัด <laughs> เฮ้ย โอ้โหแป๊บเดียวขึ้นไปเกียร์6ครับที่300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นไง โอ้โคตรตึง นี่ครับผม บอกเลยว่ารับส่งผู้บาดเจ็บนี่ ไม่มีเสียเวลานะครับผม แต่ทางนี้ทางนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับแบบว่า รถที่สัญจรบนถนนด้วยนะครับผมถ้ารถสัญจรเยอะเนี่ยมันก็อาจจะไปได้ไม่เร็วอยู่ดีนะครับผมถึงแม้ว่ารถจะแรงสักแค่ไหนก็ตามนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยคนใช้รถใช้ถนนกันค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผม ผมจะลองให้ดูอีกรอบนึงนะครับ นี่ผมพยายามแบบไล่เกียร์ให้เร็วที่สุดแล้วนะ โอ้โหรอบโหดจัดเลยคันนี้ แต่เมื่อกี้ที่ผมขับผ่านมาเหมือนว่าผมจะเจอบริษัทเคอรี่นะนี่ไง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  เดี๋ยวเราแวะไปดูกันสักหน่อยโอ้โหมีคนมาจอดถ่ายรูปเพียบเลย ตรงนั้นนะครับผมเดี๋ยวเรา ถอย โอเค นี่ครับตรงนี้เลย เฮ้ยกระบะมันมีสเกิร์ตบัมมี bumper ด้วยเหรอ มี bumper หน้าด้วยเหรอผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ย โคตรเท่เลยโอ้โห ก็คือแบบจอดเรียงกันหลายๆคันเลย อย่างเท่อย่างเฟี้ยวดูดิ มี ตู้ทึบนะครับวิ่งพัสดุนะครับผมเฮ้ยคันนี้สวยอ่ะไม่เคยเห็นนะ น่าจะเป็นคันที่อัปเดตเข้ามาใหม่หรือเปล่าเนี่ยไอ้คันสีน้ำเงินกับสีขาวเนี่ยเป็น คันเดียวกันนะครับผม ไม่ผมไม่เห็นมีเลยว่ามันคันไหนวะ เป็นตู้ทึบใช่ไหมอ่ะคันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะมันเป็นตัวใหม่นะ ต้องใหม่มันต้องคันไหนวะ คันนี้เหรอ นี่ก็ไม่ใช่แล้วเขามาจากไหนวะ เดี๋ยว มันคันไหนกันแน่เนี่ยแล้วเขามาจากไหนทำไมผมไม่เห็นมี ผมลองออกมาสปอนดูสิ ผมเห็นแค่2คันนะครับผมเป็นแอดมินหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าต้องเติม VIP ตัวสติ๊กเกอร์ด้านหลังเท่แล้วเนี่ยทำเป็นเล่นไป ตู้ทึบตู้ทึบอะไรเนี่ย ผมไม่มีแบบเขาเลยว่ะทุกคน ผมอยากได้แบบเขาบ้างเลยผมสปอนออกมาได้แต่รุ่นเก่านะครับรุ่นที่เรา เล่นกันเป็นประจำก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับคันนี้หรือเปล่าวะ ก็ยังไม่ใช่อยู่ดีนี่ว่า ห้ามซ้ำห้ามซ้ำเขาพิมพ์อะไรของเขาวะมันเปลี่ยนบัมเบอร์หน้าได้เหรอเปลี่ยนไม่ได้ดิ แล้วเขาไปเอามาจากไหน อยากเล่นบ้าง โอ้โห ผมสปอนไม่ได้เลยไอ้ที่เป็นรูปขาวๆมันไม่น่าจะมีรถนะ อยากขับตู้ทึบบ้างคันนั้นน่ะอีซูตัวใหม่หรือเปล่า โอ้แย่แย่แย่ขับไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปขับรถตู้มูลนิธิก็ได้ปะ นี่ปะ ยังเหลือรถตู้อีกคันหนึ่งนะครับผมที่ผมยังไม่ได้รีวิวโอ้เฮ้ยใครมันลากผมไปไหนวะเนี่ย เหลืออีกคันนี้คันหนึ่งที่ยังไม่ได้รีวิวมาเดี๋ยวเรามาทดสอบความแรงกันสักหน่อย โอ้ยเฮ้ยโอ้โหเปิดประตูได้อย่างเท่ แล้วมีคนขึ้นมาจะมีคนขึ้นมานั่งด้วยประเด็น เฮ้ย มันสามารถนอนได้ <laughs> สามารถนอนได้ เปิดท้ายได้ไหม โอ้ตอนนี้เรามีผู้ป่วย นอนมาในรถด้วยนะครับผมอย่างเท่เลย <laughs> โอ้ผมไม่ได้ดูความแรงเลยอ่ะมันแต่ดูไอ้นี่มันแต่ดูคนเขานอนอยู่ โอ้โห โอ้แรงกว่ากระบะซิ่งอีกนะเนี่ย350เลยนะครับผมคันนี้ โอ้แรงจริงแรงจริง ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับเนี่ยคันเนี้ย คือแบบ แรงเวอร์จัด โอ้โห โอ้โหแหกแหก แบบนี้น่าจะขึ้นไม่ได้แล้วมั้งนี่ โอ้ยขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้มันมีทางให้ขึ้นอยู่ โอ้โหล้อฟรีอ่ะ มันดูเครื่องยนต์ได้ไหม เครื่องยนต์รถตู้มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยอยู่ช่วงกลางๆรถนี่ใช่ไหมเครื่องยนต์อ่ะ แล้วก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องรถตู้ซะด้วยสิเครื่องยนต์มันอยู่ตรงไหน <laughs> เครื่องยนต์มันอยู่ตรงไหน เอ๊ะ อ๋อ เอ้ยเมื่อกี้ผมไปจอดที่บริษัทเคอรี่แต่ผมก็ ลืมเข้าไปดูว่าข้างในเนี่ยมันสามารถกดมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผม เดี๋ยวเราขับกลับไปรอบนี้ก่อน เฮ้ยฝั่งนี้ก็มี ใช่หรือเปล่าอะไรเหลืองๆอันนี้คือบริษัทอะไร เฮ้ยแฟดว่ะโอ้ฝั่งนี้ก็มีแฟด ฝั่งนู้นเคอรี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มจากเคอรี่กันก่อนแล้วกันนะครับผมว่าเคอรี่เนี่ยมันสามารถกด ทำงานหรือว่าอะไรต่างๆได้หรือเปล่า อ๋อตรงนี้มีซอยเลี้ยวพอดี นี่ ตรงนี้เลยเฮ้ย เขาไปเอารถพวกนี้มาจากไหน เนี่ยเขาไปเอารถพวกนี้มาจากไหนเนี่ย ขอบคุณครับพี่ เฮ้ยดูดิอย่างเฟี้ยวเลยอ่ะเป็นกระบะที่ไม่มีใน map นะครับผม เป็นรถกระบะที่ไม่มีอยู่ใน map นะแต่คนนี้เขา spawn ออกมาได้แบบ หลายคันมากเลยดูดิ อะไรกันครับเนี่ย จนตอนนี้คือภาพในเกมก็คือ lag ไปเลยอ่ะทุกคนเนี่ย หน่วงๆไปนิดนึงนะเอาจริง มาเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูที่บริษัทเคอรี่นะครับผม สามารถกดอะไรได้บ้างนะครับผมกดอะไรไม่ได้เลย กะว่าจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาสมัครงานเป็นพนักงานส่งสินค้าอะไรแบบนี้สักหน่อยนะครับผมแต่ ไม่ได้นี่เป็นผู้จัดการร้านเองซะเลยนะครับ <laughs> เป็นผู้จัดการร้านเองซะเลย ตรงนี้ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบในส่วนของกล่องพัสดุนะครับผมนี่ฮะ สามารถเปิดแอร์ได้ อันนี้ปิดไว้ละเปิดแอร์ดิ เปิดแอร์ เปิดแอร์ไม่ได้ เปิดได้ละ โอ้โหแอร์รุ่นเก่านะครับผมรุ่นอะไรวะเนี่ย มิตซูเหรอ แต่เหมือนว่าบริษัทเขาจะแบบว่าเป็นไอ้นี่เฉยๆนะทุกคนไม่สามารถทำงานได้จริงนะครับผม โอ้โหยังแหลกเลยตรงเนี้ย อู้แต่รถคันนี้อย่างเฟี้ยวอ่ะ รีโวนะครับผม แต่งซิ่งโอ้โห มันแหลกเกินไปนะครับผมทุกคน ผมว่านะ คือไม่ว่าคอมผมจะสเปคแรงสักแค่ไหนนะครับผมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เล่นเกม Roblox ก็คือมี lag ทุกทีนะครับผมไม่แปลกใจเลยนี่ไม่แปลกใจเลยนะครับผม โหมันก็จะเฟี้ยวจะเท่จะตึงเกินบางที นะครับผม คือผมมาเจอโดยไม่ได้บังเอิญที่จะแบบ ไม่ได้มีใครนัดมาเจอนะครับผมคือผมมาเล่นของผมเองแล้วผมก็เจอนะครับ ก็คือแบบ มีแต่คันเท่ๆโอ้โหมีเสียงวิวิวิด้วยอะไรวะเนี่ย จะปล่อยขับฟรีถึง 01:25 ตอนนี้เอ้ยแต่อีกแค่ประมาณ10 นาที มันก็คือสามารถขับได้ฟรีเลยเหรอหรือว่ายังไง ก็คือผมอยากขับคันไหนก็ขับได้เลยเหรอ นะครับคนนี้นะครับผมเนี่ยฮะคนที่ชื่อกรีน83835นะครับผม ขับได้ทุกคันละ เขาน่าจะเป็นแอดมินหรือเปล่านะครับผมเขาสามารถแบบเสกออกมาได้ทุกคันตามที่เขาอยากจะเสกเลย นะครับ แม่ ไอเราก็มีแต่รถแบบมูลนิธิกักขักคันหนึ่งนะครับผมก็อยากจะมีแบบกระบะซิ่งเท่ๆรีโวอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่งซิ่งอะไรอย่างเงี้ยไปขับบ้างนะไม่มีเลยเซ็งว่ะ น่าจะมีระบบ VIP เนาะแบบ เสียโลเพื่อแบบซื้อรถพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยน่าจะ work แหละผมว่านะครับน่าจะมีรถแบบเอาไปขับเท่ๆคันเป็นรถขับส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย นี่ไม่มีอะไรเลยนะครับผมไม่มีอะไรเลยจริงๆโคตรแย่โคตรเซ็ง เอาละทุกคนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมกลับมาเล่นให้ผู้ชมหายคิดถึงก่อนแล้วกันนะครับถือว่าเป็นการมารีวิวรถ เล่นๆชิลๆแล้วกันนะครับผมในคลิปนี้มันยังไม่ได้แบบซีเรียสจริงจังอะไรมากมายนะครับผม ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับแมป rodzingthai นะครับผมกดไลค์คลิปนี้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับผมทุกคนครับ